ไหนเมื่อกี้จะหลับไงแล้วนี่ไม่หลับละ ตื่นมาดีดอีกละ เลือกอีกนะ ง่ายๆก็ไม่เอาเอาเป็ดเอาเป็ดยางไม่เอาเป็ดนุ่ม เออ ไม่หลับไม่นอนค่ะทุกคน แต่อย่างว่าแหละน้องเพิ่งจะขึ้นบ้านมาเพิ่งจะ หกโมงหน่อยๆอ่ะเล่นไปนะ แม่สั่งต้นไม้ก่อน เป็นนี่อย่างอีกฮะเป็นนี่อย่าง เป็นนี่อย่างอีกอีจอย เออเออเออ ตูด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 ค่ะตูดตูด โอ้ย ไปเลยเธอกินแล้วเมื่อกี้แม่ใส่เสื้อให้เธอกินแล้วเธอไม่ต้องมาอ้อนออซ้ออย่าแม่แหกปากอีกแม่ชอบแหกปากเนี่ย เนี่ย เอาไปไป ไปนอนไม่นอนก็ไปเล่นต่อเพราะว่าพาเพลินกินแล้วไม่ใช่ว่าแม่ไม่ให้ ไม่ต้องมาแห่แห่แม่ไม่ใจอ่อนนะคะ ลูกดากบานมากแล้วเข้าใจไหมคะดากเธอบานแล้วค่ะหนูจ่อย รู้จักว่าดากอ่ะรู้จักบ่ดากอ่ะ รู้จักบ่อีหล่ะดากอ่ะดากรู้จักบ่ งงงงตูดบานแล้วไปค่ะ โอเค คัด นอนเลยแพ้ตีนอีกแล้วค่ะทุกคนแพ้ตีนนะคะแพ้ตีนก็ต้องทายาทายาให้น้อง แม่โอทายาให้น้องแล้วก็ใส่คอล่าไว้น้องแท้ตีนอ่ะน้องนอนรอป๊าไป อุ้ยอุ้ยไปเมื่อกี้นี้ โอ้โหยังขุดแม่ยังพูดไม่จบเลย
นี่แท้ตีไงแท้ตีไงล่ะ
แท้ตีนไงคะทุกคน
แคตเตอรี่แคตเตอรี่ลิงตี
อีจอยไง แม่เอาปลาไปชาร์จข้างล่างให้ เออ
ปลายังไม่ตาย ปลายังไม่ตาย โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเอาไปไปให้ป้าไปอาบน้ำ ไป เออ
หางก็ตบหน้าตัวเอง
เออ <laughs> ตูดหางสายแข่งกันหางปลากับหางพาเพลิน เออไปเลยให้ป้าไปอาบน้ำ เออ เออไปไปป้าอาบน้ำก่อนลูกป้าอาบน้ำ
ตามมาทำไมไปฆ่าปลาไปนอนรอ
เอามานอนรอกับแม่ ไปรอละรอตรงนู้นเออ เออไปสิป้าก็ไปสิ
นอนก่อนไปนอนก่อนนอนก่อน
มานอนนี่เออมานอนรอนี่